สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็ เอาเหรียญประสบการณ์อีกเหรียญหนึ่งนะ ของจังหวัดชุมพร นะครับ มาแนะนำให้รู้จักอีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะของ หลวงพ่อตาหินช้างเนี่ยครับแถวชุมพรนะถ้าเมื่อไหร่ถ้าคนที่เดินทางไปตาม ภาคใต้นะครับจะต้องผ่านชุมพรนะก็ต้องผ่าน ศาลของท่านน่ะจะต้องมีการบีบแตรส่งสัญญาณบอกว่าเอ้ยลูกมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความเชื่อ และก็ปฏิบัติกันมา ตลอดถึงปัจจุบัน นะ และเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ อริยสงฆ์ ของจังหวัดชุมพรก็คือหลวงพ่อสงฆ์ นะ หลวงพ่อสงฆ์เนี่ยท่านเป็นคนปลุกเสก นะครับ คือประวัติหลวงปู่สงฆ์ก็รู้กันอยู่แล้วว่าท่านเป็นพระที่ นะ มีความเมตตาสูงมาก ผมอ่านประวัติท่านแล้วท่านโอ้โหมันไม่ธรรมดานะ เป็นพระที่แบบว่ามีความเมตตาสูงขนาดงานตอนที่ท่านมรณภาพเนี่ยเต่าอ่ะ นะคลานขึ้นมาโอ้โหเป็นหลายหลายกิโลอ่ะ มาเคารพศพมาเคารพ สรีระสังขารท่าน นี่คือเรื่องที่มันแบบว่าเฮ้ยเป็นปาฏิหาริย์มากเลยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เรียกว่าอริยสงฆ์หรือผู้ที่อภิญญาสูงแล้วเนี่ย จะไปเรียกอะไรได้ล่ะ นะครับ และท่านก็เป็นพระที่แบบว่าโอ้โห ฟังประวัตินะผมอ่านประวัติผมรู้ว่านี่แหละคือ ของหายาก นะเป็นพระที่มีความสมถะผมเห็นวัดท่านก็ ไม่ได้มีความใหญ่โตมโหฬารนะ วัตถุที่สร้างก็ธรรมดาธรรมดา เนี่ยนี่คือพระแท้พระที่ดีอ่ะ นะครับ ฉะนั้นแหละเมื่อท่านปลุกเสกพระอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าท่านปลุกเสกเนี่ย นะความเข้มขลังเนี่ยแน่นอนเลยอะนะแน่นอนเลยว่าจะต้องมีแน่นอน มีปาฏิหาริย์ มีพุทธคุณสูง นะครับ นะ ผมถึงบอกว่าเฮ้ยเพื่อนเจอเพื่อนต้องเก็บ คือรุ่นนี้น่าจะเป็นนะเป็นถ้าพิมพ์เนี้ยมันมีหลายพิมพ์นะ พิมพ์ที่เขานิยมกันพิมพ์แรกๆเนี่ยก็จะเป็นพิมพ์ที่มันมีก้อนเมฆอะไรเงี้ยแล้วก็มีพิมพ์ที่มันเป็น ช้างหางสั้นอันนี้เป็นช้างหางพวง นะคือเพื่อนต้องแยกกันนะที่ครูอาจารย์นั้นทำคลิปกันออกมาเนี่ยมันก็จะมีแยกว่า รุ่นแรกๆรุ่นแรกที่ทำออกมาเนี่ยบล็อกแรกอ่ะเขาเรียกบล็อกแรกที่ทำมันก็จะมีผมไม่รู้ว่าเป็น ทำพร้อมกันหรือว่าทำยังไงก็ไม่มีประวัติกล่าวอ้างมาแต่ว่าเป็นพิมพ์เนี่ย มันจะมีก้อนเมฆนะเขาบอกพิมพ์นั้นคือพิมพ์นิยมเป็นบล็อกแรก นี่ก็มาบล็อกสองก็จะเป็นหางสั้นหางสั้นแล้วก็ นะครับแล้วก็มาเป็นหางพวงตัวเนี้ย นะหางพวงตัวเนี้ย นะแต่ถ้าท่านหลวงพ่อสงฆ์ท่านปลุกเสกหรือเป็นรุ่นเดียวกันหรือทำแล้วก็ปลุกเสกพร้อมกันแต่คนละบล็อกเนี่ยก็ ถือว่า พุทธคุณก็ไม่ต่างกันหรอกครับ เมื่อคนปลุกเสกเมื่อท่านเป็นคนอธิษฐานจิตโดยหลวงพ่อสงฆ์นะวัดศาลาลอยแล้วเนี่ยก็ถือว่า ได้ผ้าดีเหมือนกัน แต่ขอให้เป็นของแท้กันแล้วกัน นะขอให้เป็นของแท้แล้วกัน ผมนึกว่าถ้าเมื่อไหร่ถ้าเป็นพระดีพระมีประสบการณ์อย่างแน่นอน นะถึงจะราคาไม่ค่อยแพงมากก็อาจจะมีปลอมได้ ยิ่งถ้าเมื่อไหร่ท่านไปหาพระที่บอกมีราคาแพงและอยากได้แบบว่าถูกๆอ่ะ มันไม่มีหรอก เลิกฝันเลิกคิดกันนะ เลิกฝันเลิกคิดกันอย่าเพ้อเจ้อกันไปเยอะแยะนะครับ ถ้าได้ก็ดี นะแต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าไปเพ้อไป นั่นหาเลย มันจะได้ไม่ต้องมีสังคมถ้าเมื่อไหร่ไม่มีคนอยากได้ไม่มีคนอยากจะมาเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรที่มันมาวิ่งในตลาดมันก็จะหายไปหายไปหายไป แต่ถ้าเมื่อไหร่คนยังเป็นเหยื่อของไอ้พวกที่เป็น ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ หากินกันแบบนี้อยู่ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมกัน นะครับก็แล้วแต่เวรแต่กรรม ที่ผมพูดแหละทุกครั้งอ่ะเวลา เนี่ยผมเตือนเนี่ยทุกคนอ่ะถ้าเราจะหาผ้าแท้ ผ้าดีมีพุทธคุณอ่ะมีโอกาสได้นะ 99% แต่ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนจะหาผ้าราคาถูก และเป็นผ้าที่ขายกันแพงๆนะเกจิดังๆ นะโอกาสที่จะได้พระปลอมเนี่ย 99% จำคำไปท่องไปท่องไปเลย นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านจะไปหาพระที่มันมีพุทธคุณและเป็นพระที่มีราคาไม่แพงมีพุทธคุณและเป็นพระ ยุคแรกๆเนี่ยอาจจะพอได้ นะเป็นระดับกลางๆอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราไปคิดถึงเรื่องการตลาดเรื่องเงินเรื่องอะไรมากไปไงเราก็เลยได้แต่ของปลอม พอได้ของปลอมก็กลัวเสียฟอร์มไงก็เอามาทำคลิป อย่างโน้นอย่างนี้มีอย่างโน้นมีอย่างเงี้ย ทั้งๆอ่ะผมรู้เลยว่าตัวเขาก็คงรู้ดีว่าอันนี้มันไม่ได้มันไม่ใช่ แต่เฮ้ยกลัวเสียฟอร์มไง นะครับ คือทุกอย่างอ่ะมันมีข้อเท็จจริงมันมีข้อที่ถูกต้องผมนึกว่าการเรียนรู้ก็เหมือนกันเราก็ต้องเรียนกับเพื่อนๆก็ต้องเรียนกับคนที่เขามีความรู้จริงๆนะ คนที่เขามีของมาให้เราดูจริงๆ นะครับ คนพวกนี้คือเขาเล่นมาเป็น 20-30 ปีเล่นมาก่อนเราเล่นมาโอ้โหกว่าที่เราจะรู้จักพระเราจะเข้ามาสู่กระบวนการของวงการพระเครื่องเลย นะเขาเล่นมาก่อนเขาดูมาก่อนบางทีดูกันตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่ การถ่ายทอดวิทยายุทธมันก็ถ่ายทอดกันมาเป็นรุ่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 น วันนี้พวกเราก็โชคดีแล้วไงที่เขาเอาออกมาให้เราดูเขามาเปิดเผยวิธีการซื้อการขายการ ดูพิมพ์การดูตำหนินี่เราโชคดีแล้วไงแล้วทำไมเราไม่ดูอะครับ ดูสิเราจะได้เก่งๆถ้าดูช่องผมผมก็จะพูดให้ฟังแบบนี้แหละ แล้วผมก็จะเอาแนะนำผ้าหลายหลากผมไม่มีแบบว่าชี้ตำหนิตรงโน้นตรงนี้ ของผมดี 100% 1,000,000% 1,000% ราคาเท่าโน้นราคาเท่านี้ เพราะเจตนามันไม่ใช่ของการขายวันนี้ผมไม่ได้มาเจตนาเพื่อขายของ แต่เจตนาผมเนี่ยต้องการให้เพื่อนได้รู้ว่าไอ้พระบ้านเพื่อนเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วเจอเนี่ยคือพระอะไร บางทีวัดจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งอาจจะมีเกจิเป็นสิบสิบท่านก็ได้นะในพื้นที่จังหวัดท่านนะ ถูกไหม ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็เลือกดู นะ เลือกดูเลือกการเรียนรู้ นะครับ จะได้เก่งจะได้รู้เยอะคนรู้มากรู้มากไปเจออะไรก็จะได้ดีได้เปรียบกับคนที่ไม่รู้อะไรเลยดีกว่างูปลาปลาไปซื้อของ เขาว่าดีก็ดีเขาว่าใช่ก็ใช่อย่างเงี้ยถือว่าท่านไม่มีความรู้เลย ท่านก็จะโดนหลอก ท่านก็จะเดินหลอก แล้ววันนี้ผมนึกบอกว่าเวลาเราจะดูอะไรเราด้วย เราดูให้เป็นก่อนเราดูพอมี เกราะป้องกันตัวก่อนว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ถูกไหมหลังจากนั้นเราค่อยว่ากันไปต่อว่าจะให้ใครเป็นคนดูต่อหรือจะไปขายใครถ้าจะเก็บไว้ใช้ถ้าดูแล้วดูอีก มันใช่เก็บไว้ใช้ก็มีประโยชน์นะสบายใจอุ่นใจในการใช้ไง โอเคครับวันนี้ก็มาดู นะ อันนี้เห็นไหมครับหางเห็นไหมหางจะเป็นพวงๆนะ เดี๋ยวผมหาไม้ชี้ก่อน โอเคเห็นไหมนี่บล็อกนี่ไหมครับ เนี่ยจะหางจะเป็นพวงๆนี้มันมีหางสั้นนะ มันมีทับมีก้อนเมฆอย่างเงี้ย อันนี้คือบล็อกที่บอกว่านิยมสุดคือเป็นบล็อกแรกๆเลย แต่ถามว่าถ้ามันเป็นบล็อกแล้วเป็นปีเดียวกันเนี่ยแล้วสร้างมันเป็นพิมพ์คนละบล็อกเนี่ย และปลุกเสกโดยหลวงพ่อพร้อมกันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างในเรื่องพุทธคุณหรอก นะแต่อาจจะแตกต่างในเรื่องของความหายาก นะครับเพราะว่าอาจจะมันอาจจะบล็อกแรกอาจสร้างน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ พิจารณาดู นะครับ แต่สิ่งสุดท้ายล่ะสิ่งที่ดีๆเพื่อนต้องดูความคมชัดเห็นไหมครับช้างเชือกอย่างนี้ความสมมาตรของโลหะค่อยความสมมาตรของเหรียญนะเหรียญจะให้ล้ม ตั้งนะครับเป็นสันความคมชัดเนี่ย นะความคมเห็นไหม คือมันต้องมีความคมชัดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับการพิจารณานะครับ นะอยากให้มันเป็นเหรียญถอดไหมดูหูเหรียญอย่างเงี้ยเหรียญไม่มีการถอด นะครับนะ คือเหรียญรุ่นนี้มันจะมีตรงเนี้ยอันนี้คืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่พูดไม่ถูกนะ ดูความคมชัดนะครับดูฤาษีดูตัวหนังสืออย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้ท่านก็อาจจะได้ของดีละได้ของดีละ คือวิธีการดูเหรียญทุกคนเก่งอยู่แล้วแหละแต่อยากแนะนำแค่ว่าถ้าเป็นรุ่นอย่างเงี้ยนี่เป็นพระมีประสบการณ์ นะครับพระเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยมีประสบการณ์และหลวงพ่อที่ปลุกเสกก็คือเกจิระดับ นะครับเป็นอริยสงฆ์อ่ะ นะโอเคคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ถ้าเพื่อนเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกด ติดตามกันกด ไลค์กดแชร์ไปจะได้เผยแผ่ความรู้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันไปเยอะๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้สวัสดีครับ